สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wirayanova พื้นที่เล็กๆ บนโลกใบนี้ ที่ผมตั้งใจสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักใจของนักสู้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญเรื่องหนักแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะกำลังสู้กับความคิดของตัวเอง หรือกำลังพยายามลุกขึ้นจากวันที่แย่ที่สุดของชีวิต ที่นี่คือมุมหนึ่งที่ผมหวังว่าจะช่วยเติมพลังให้คุณได้ในวันนี้ พออยากพาคุณไปสู่เรื่องราวที่ลึกที่สุดเรื่องหนึ่งในชีวิตผม เรื่องราวของการลุกขึ้นตอนตีสี่ฝึกโหดแบบนักรบไทย และค้นพบความจริงบางอย่างที่ผมไม่เคยยอมรับมาก่อนเกี่ยวกับตัวเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อให้แรงใจของคุณช่วยผลักดันให้ผมสร้างเรื่องราวดี หาไปถึงหัวใจของนักสู้อีกมากมายบนเส้นทางนี้เช้าวันนั้นคือวันแรกที่ผมตั้งปลุกตอนตีสี่และความจริงคือ ผมไม่ได้ลุกขึ้นมาด้วยความฮึกเหิมเหมือนในคลิปเท่ๆที่ใครหลายคนแชร์กันแต่ลุกขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนกำลังจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ยากกว่าเดิม ผมหยิบโทรศัพท์ปิดปลุกในความมืดสนิทลุกจากเตียงช้า หาล้างหน้าหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินออกจากประตูห้องเหมือนกำลังก้าวทิ้งความเป็นตัวเองในแบบเดิมไว้ข้างหลัง เสียงมอเตอร์ไซค์ที่สตาร์ทในอากาศเย็นจัดบอกผมว่าโลกยังไม่ตื่น แต่สิ่งที่ผมต้องเอาชนะให้ได้ก่อน ไม่ใช่ความมืดข้างนอก แต่คือความมืดในใจที่ตามมาด้วยทุกก้าว เมื่อมาถึงค่ายมวยไทยเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงลมพัดและแมลงตอนกลางคืน พื้นไม้เย็นจัดราวกับกำลังทดสอบความตั้งใจของคนที่จะเริ่มต้นใหม่ในเวลาที่ไม่มีใครเห็น หมอกบางๆปกคลุมเหมือนม่านที่ซ่อนความจริงของชีวิตไว้ ผมมองไปที่เชือกถุงทรายที่ห้อยอยู่นิ่ง ฮ่าเหมือนนักรบที่พักรบมานาน และกำลังรอให้ผมเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตอนที่ผมหยิบผ้าพันมือขึ้นมา หัวใจเต้นแรงผิดปกติไม่ใช่ เพราะเหนื่อยแต่เพราะกลัว กลัวว่าจะไม่ไหวกลัวว่าตัวเองจะแพ้ตั้งแต่เริ่ม กลัวว่าครั้งนี้จะจบเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ที่ผมเริ่มด้วยไฟเต็มตัวแต่สุดท้ายก็ดับลงก่อนถึงปลายทาง ทันทีที่ผ้าพันมือรัดแน่นรอบข้อมือผมรู้ได้เลยว่ากำลังผูกคำสัญญากับตัวเอง คำสัญญาว่า ครั้งนี้ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว หมัดแรกที่กระแทกลงบนกระสอบทรายดังสะท้อนในค่ายที่เงียบสนิท เหงื่อเริ่มไหลทั้งที่เวลาไม่ถึง 5 นาทีความเจ็บจากหน้าแข้งและข้อมือคือบทเรียนแรกที่มวยไทยมอบให้ผม ว่าการเดินทางนี้จะไม่อ่อนโยน และจะซื่อสัตย์กับคุณเสมอไม่ว่าคุณพร้อมหรือไม่ผมเตะแรกขาแทบชากระสอบทรายสั่นกลับมาราวกับถามว่า นี่คือทั้งหมดที่มีแล้วใช่ไหม และตอนนั้นเองผมรู้ว่าสิ่งที่ผมกลัวมาตลอดไม่ใช่การฝึกหนัก แต่คือความจริงที่ว่าผมไม่เคยสู้กับตัวเองอย่างจริงจังเลยทุกครั้งที่หมัดฟาดออกไปความคิดลบที่เกาะกินใจเหมือนถูกสลัดออกทีละนิด ทุกครั้งที่เท้ากระแทกลงไปผมเหมือนกำลังฟาดลงบนความอ่อนแอที่แบกมาเป็นปีทุกครั้งที่หายใจหอบ เสียงหัวใจของตัวเองกลับดังชัดขึ้นกว่าที่เคย เสียงที่ผมละเลยมานานเกินไปค่ายมวยยามตีสี่ให้ ความจริง บางอย่างที่ที่อื่นให้ไม่ได้ ความจริงที่ไม่ปลอบไม่โกหกและไม่ให้คุณหนี มันเพียงถามว่า จะลุกขึ้นสู้หรือจะถอยกลับไปเหมือนเดิม และในความเงียบนั้นผมยอมรับกับตัวเองครั้งแรกว่า ที่ผ่านมาผมไม่ได้กลัวความล้มเหลว ผมกลัวการพยายามอย่างสุดตัวแล้วพบว่าตัวเองยังไม่ดีพอยิ่งฝึก ยิ่งเจ็บยิ่งเหนื่อย ผมยิ่งเห็นหัวใจของตัวเองชัดขึ้น ผมเคยคิดว่าผมไม่เก่งไม่แข็งแรง ไม่เหมือนใครคนอื่นแต่เช้าวันแล้ววันเล่าความคิดเหล่านั้นเริ่มสั่นคลอน เพราะความอ่อนแอไม่ได้หายไปจากคำปลอบใจ แต่มันหายไปเมื่อเรากล้าหันหน้าเข้าหามันแบบไม่หลบอีกต่อไปหมอกเช้าเริ่มจางแสงอาทิตย์แรกค่อย หาทะลุผ่านหลังคาเก่าๆผมมองเห็นเงาของตัวเองบนพื้นเงาที่กำลังสู้เงาที่ไม่ถอยเงาที่คล้ายจะบอกว่า นี่แหละ คือเราที่แท้จริง ผมยืนมองมันนานกว่าที่คิดเพราะนี่อาจเป็นครั้งแรกที่ผมมองตัวเองโดยไม่ตำหนิ ไม่ดูถูกและไม่ผิดหวังผมไม่ได้เก่งที่สุดไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดแต่ผมจริงใจกับตัวเองที่สุด และนั่นคือชัยชนะที่ผมเคยตามหามาทั้งชีวิตมวยไทยสอนผมว่าชัยชนะยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การชนะคู่ต่อสู้ แต่คือการชนะเสียงในหัวที่บอกให้หยุดการชนะความกลัวที่บอกว่าเราไม่ไหวการชนะอดีตที่ยังรั้งเราไว้ และการชนะตัวตนเก่าที่ไม่เคยเชื่อว่าเรามีคุณค่าเช้านั้น ผมหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงอากาศเย็นที่แทรกเข้าปอดเหงื่อไหลลงใบหน้าเหมือนน้ำจากภูเขาแต่หัวใจกลับสงบอย่างประหลาดผมรู้ว่าการเดินทางนี้เพิ่งเริ่มและอีกยาวไกล แต่ครั้งแรกในรอบหลายปีผมรู้ว่าผมจะไม่ถอยอีกแล้วไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหน ผมจะลุกขึ้นมาตีสี่อีกครั้ง และอีกครั้ง จนกว่าจะไม่มีอะไรในใจทำให้ผมกลัวตัวเองอีกต่อไป และถ้าคุณมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณรู้ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะล้มมากี่ครั้งคุณยังลุกขึ้นได้เสมอคุณยังเริ่มใหม่ ได้เสมอคุณยังเดินต่อไปได้ทีละก้าวเหมือนที่ผมลุกขึ้นในเช้าวันนั้น ถ้าเสียงนี้ช่วยเติมพลังให้คุณ อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง Wirayanova เพราะทุกครั้งที่คุณกดคือพลังที่ทำให้ผมสร้างเรื่องราวที่จะช่วยปลุกไฟให้หัวใจของนักสู้อีกหลายคนที่กำลังต่อสู้อยู่เงียบ หาบนเส้นทางของตัวเอง แม้ว่าแสงแดดแรกของเช้าจะเริ่มลอดผ่านหลังคาค่ายมวยเข้ามา แต่ในใจของผมกลับรู้สึกราวกับว่ายังอยู่ในค่ำคืนที่ยาวนานไม่รู้จบ การซ้อมเช้านั้นไม่ได้ทำให้ผมเหนื่อยแค่ร่างกาย แต่ทำให้ผมต้องยืนเผชิญหน้ากับความจริงที่ผมหนีมานานหลายปี ผมเริ่มเห็นชัดว่าที่ผ่านมาผมไม่ได้แพ้เพราะผมไม่เก่งพอแต่แพ้เพราะผมยอมให้เสียงในหัว ที่คอยบอกว่าผมทำไม่ได้กลายเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิต ผมเชื่อมันมาก จนแทบลืมไปแล้วว่าแท้จริงแล้ว ผมอยากเป็นคนแบบไหนตั้งแต่แรกการซ้อมยามเช้าจึงไม่ใช่แค่การฝึกกาย แต่มันคือการสู้กับความคิดเดิม หาที่คอยฉุดผมกลับทุกครั้งที่ผมพยายามเดินไปข้างหน้า เมื่อเวลาผ่านไปความเจ็บแปลบจากหน้าแข้งค่อย หากลายเป็นความคุ้นชินเสียงลมหายใจที่หนักหน่วงเริ่มกลายเป็นจังหวะที่ผมยอมรับและอยู่รวมกับมันอย่างไม่หวาดกลัวอีกต่อไป และในความเหนื่อยนั้นเองผมเริ่มมองเห็นสิ่งเล็กๆ ที่ผมเคยมองข้าม เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้เก่า เสียงลมลอดผ่านหลังคาสังกะสีเสียงโซ่ถุงทรายที่สั่นเบาๆราวกับลมหายใจของค่ายมวยที่ยังคงตื่นอยู่แม้ยามรุ่งสาง สิ่งละอันพันละน้อยเหล่านี้กลับกลายเป็นเพื่อนคู่ทางในวันที่ผมรู้สึกโดดเดี่ยว และมันทำให้ผมตระหนักว่า บางครั้งเราก็ต้องการเพียง มุมเงียบๆสักแห่งเพื่อให้เราได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดขึ้นอีกครั้ง และสิ่งที่หนักที่สุด ไม่ใช่เหงื่อไม่ใช่ความเจ็บไม่ใช่การหายใจที่ติดขัด แต่คือการยืนมองตัวเองในกระจกเก่า หาของค่ายโดยไม่หลบสายตาตัวเองหลายปีที่ผ่านมาผมไม่เคยมองตัวเองในแบบนั้นเลยผมเห็นทั้งรอยช้ำ ความล้าความไม่มั่นใจและเศษเสี้ยวของอดีตที่ยังคงตามหลอกหลอน แต่ครั้งนี้มันต่างออกไป ผมไม่รู้สึกอายไม่รู้สึกโกรธผมรู้สึกเพียงว่า ผมพร้อมจะเริ่มซ่อมแซมคนตรงหน้าแล้วไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ใคร ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครแต่เพื่อให้ตัวเองภูมิใจในวันหนึ่งว่า นี่แหละ เราคือคนที่เลือกสู้ต่อ วันแล้ววันเล่า ผมเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า วินัย ลึกซึ้งกว่าเดิมวินัยไม่ใช่การทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบทุกวัน แต่มันคือการลุกขึ้นมาทำแม้จะรู้ว่าตัวเองทำได้เพียงครึ่งหนึ่งของเมื่อวานวินัยคือการซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวเอง แม้จะไม่มีใครเห็นหรือให้รางวัลวินัยคือการยอมรับความอ่อนแอของตัวเองในบางวัน แต่ยังเลือกที่จะเดินต่อ ไม่ว่าเร็วหรือช้าไม่มีใครต้องเข้าใจไม่มีใครต้องรับรู้คุณเพียงแค่ต้องเดินไปข้างหน้าก้าวเล็กหาที่อาจดูไร้ค่าในสายตาคนอื่น แต่สำหรับคุณ มันคือสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ผมเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กหาในตัวเองก่อนช่วงลมหายใจที่ลื่นขึ้นความคิดที่นิ่งขึ้นความกลัวที่เบาลง และความเชื่อที่ค่อย หากลับมาเสียงในหัวที่เคยตะโกนว่า มึงไม่มีวันทำได้ เริ่มแผ่วเบาทุกครั้งที่ผมยืนอยู่กลางค่ายยามตีสี่มันยังคงอยู่แต่ไม่ใช่ผู้ควบคุมชีวิตผมอีกต่อไป ตอนนี้มันเป็นเพียงเสียงไกลๆที่ผมสามารถมองย้อนกลับไปแล้วยิ้มบาง หาให้มันได้มีหลายเช้าที่ผมแทบจะยกขาไม่ขึ้นเจ็บจนอยากนั่งลงแล้วหยุดทุกอย่างเหนื่อยจนหัวใจสั่น แต่ในวินาทีนั้นเอง ผมกลับได้ยินเสียงอันชัดเจนจากข้างในมันเหมือนกำลังกระซิบว่า อีกนิดเดียว เพียงก้าวเดียวก็ยังดี และผมก็ทำตามผมไม่ต้องวิ่งผมไม่ต้องเตะให้แรงที่สุด ผมเพียงแค่ขยับไปทีละนิด และในความช้า ความปวดความทุลักทุเลนั้น ผมเริ่มรู้ว่าผมกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่จริงมันอาจไม่ได้เร็วแต่มันลึก จนผมรู้สึกได้ถึงรากของมัน และเมื่อการซ้อมเช้าวันนั้นจบลงผมนั่งมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนจากครามเข้มเป็นทองอุ่นหาราวกับประกายไฟที่กำลังถูกจุดขึ้นผมรู้ทันทีว่าความหวังของมนุษย์ก็ไม่ต่างจากแสงเช้า มันไม่เคยพุ่งขึ้นมาในทีเดียว แต่มันค่อยๆ ขยายตัวจากจุดเล็กๆ ถ้าเราเพียงพอจะยอมยืนอยู่กับความมืดให้นานพอ แสงที่ตามมาจะงดงามและทรงพลังเสมอ แต่ในเช้าวันหนึ่งที่ผมหยุดทุกการเคลื่อนไหวและมองออกไปนอกค่าย เห็นหมอกบางๆลอยต่ำเหนือพื้นดินผมเพิ่งเข้าใจความจริงอันหนักแน่นข้อหนึ่ง ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการพยายามฝืนตัวเองจนถึงขีดสุด แต่มันเริ่มต้นจากการกล้ายืนอยู่กับความจริงในใจ ของตัวเองต่างหากเช้านั้นผมยืนนิ่งอยู่นาน มองไอเย็นๆที่ลอยออกมากับลมหายใจไม่พูดไม่คิดไม่หลบหนีผมแค่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าที่ผ่านมาผมกลัวมากกว่าที่ผมเคยยอมรับ กลัวล้มเหลวกลัวผิดหวังกลัวทำให้ใครผิดหวังและที่กลัวที่สุด คือกลัวว่าจะไม่มีคุณค่าเลย แต่ทันทีที่ผมเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น มันกลับเบาบางลงเหมือนหมอกยามเช้าที่ค่อยๆถูกแสงแรกทำให้จางหายไปไม่นานผมก็เริ่มเข้าใจว่าชีวิตมันก็คล้ายจังหวะเตะกระสอบทรายในตอนเช้ามืด เราไม่จำเป็นต้องทุ่มแรงเต็มที่ทุกครั้ง เราแค่ต้องเตะให้พอจนกระสอบแกว่งตอบกลับมาเพื่อเตือนเราว่า คุณยังยืนอยู่ตรงนี้ยังสู้ไหวอยู่ เสียงเหวี่ยงนั้นเหมือนเสียงหัวใจคอยบอกว่าการพยายามไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่สม่ำเสมอพอที่จะไม่หายไปจากเส้นทางที่เราเลือกก็พอมีวันที่ความคิดลบตีกลับมาหนักกว่าเดิม บางวันที่รู้สึกเหมือนทั้งโลกกำลังผลักผมลงไปในหลุมแห่งความพ่ายแพ้ผมนั่งมองมือที่สั่นจากความเหนื่อยเหงื่อหยดลงบนพื้นไม้แล้วค่อยๆกระจายออกเหมือนบอกผมว่า วันนี้ก็ยังหนักนะ และผมถามตัวเองว่า เรายังไหวจริงไหม แต่บทเรียนที่ผมได้จากการลุกขึ้นมาตีสี่คือคำตอบไม่ได้สำคัญเท่าข้อเท็จจริงว่า ผมยังถามอยู่ถ้าผมหมดหวังจริงผมคงไม่ถามแล้ว ผมคงไม่ลุกขึ้นมาไม่ก้าวออกจากบ้านไม่ยืนอยู่กลางลมเย็นฮ่านี้และแค่ผมยังมาอยู่ตรงค่ายยังยืนอยู่ยังหายใจแรงๆอยู่กลางอากาศหนาว มันก็คือคำตอบชัดเจนอยู่แล้วว่า ผมยังไม่ยอมแพ้ในจังหวะที่ผมเตะซ้ำจนหน้าแข้งชา ผมกลับรู้สึกเหมือนกำลังเตะอดีตที่เหนี่ยวรั้งผมไว้เตะความคิดที่เคยกดผมให้เชื่อว่าผมไม่ดีพอ แต่ความทรงจำที่ทำให้ผมสงสัยในคุณค่าของตัวเอง และทุกครั้งที่กระสอบทรายเหวี่ยงกลับเสียงมันเหมือนกำลังบอกว่า อดีตยังอยู่แต่มันทำอะไรคุณไม่ได้อีกแล้ว ผมเริ่มเข้าใจว่าชัยชนะไม่ได้หมายถึงการลบแผล แต่หมายถึงการเดินต่อทั้งที่ยังมีแผลอยู่ต่างหากวันที่หนักที่สุดผมจำได้ชัดเจนว่าผมยืนพิงเสาไม้ หายใจจนเหมือนปอดจะไม่ผมหลับตา และฟังเสียงเช้าตรู่เสียงนกที่เริ่มตื่นเสียงลมเสียงใบไม้ เสียงเมืองไกลๆที่ค่อยๆมีชีวิตขึ้นมามันเหมือนโลกกำลังบอกผมว่า คุณเดินทางมาไกลกว่าที่คิด พอผมลืมตาแสงแรกของวันตัดผ่านควันหมอกอย่างงดงามความเจ็บที่ผมเคยคิดว่าเป็นศัตรูกลับกลายเป็นครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด มันสอนให้ผมรู้จักหัวใจตัวเองในแบบที่ไม่มีใครเคยสอนได้ผมเริ่มเห็นคุณค่าของความเหนื่อยในมุมใหม่ ความเหนื่อยไม่ใช่สัญญาณให้หยุดแต่มันคือหลักฐานว่า ผมกำลังก้าวออกจากตัวตนเดิมความเจ็บไม่ใช่กำแพง แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่าง คนที่ผมเคยเป็น กับคนที่ผมกำลังกลายเป็น และความเงียบของตีสี่ก็ไม่ได้แปลว่าผมอยู่คนเดียว แต่มันเป็นพื้น